จะมีนะเปไนไหมเป็นไหมเป็นไหมทันเออมาทันเลมออยาาเชื่อว่าคุณสน่โนแบบคล้ายๆคืออย่างนะคนต๊กเต่งเอาเนาะโอ้โน่นแต่ว่าว่ามันจะได้ไปมาทางนี้แด้วอป้าบคำเปินเนาะเจ้งขนาดเจ่งขนาดเออห็นห็นเยอห็นเยอะอ

กันนนมะสบ,บายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดอสักคู่สุกคนเนาะฟังไทยฟังลาวและต่างประเทศก็ยินดีเข้าสูโ่โองสาวมีนาแซนแอลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ,อ้ยเมื่อนี้ก็แต่งตัวเป็นพิเศษเนาะกะเดยมาอ่ามีโอกาสเราพี่น้องอลยสิแล้วเนาะอ่ามีโอกาสได้มาเที่ยวเนาะกะอ่าครั้งแรกในชีวิตที่ว่าได้มาสุดยังไม่ทันได้สุดเราพี่น้อง ชุดแบบอ่าครั้งสีเขาทำพนักพิงเจ้าสีว่าในใจตื่นเต้นแฮงตัวนี้เนาะครั้งแรกที่ได้มาเนาะเป็นครั้งแรกที่ว่าได้มาทำนั่งเอนพนัะพี่น้องอ่่่าาทีวเห็นหลายคนเนาะที่ว่ากับเจ้าไปเที่ยวพนักพิงยังไงทางซาบินาก็เลยได้มาโมนี่เนาะกับมาพกคนพี่น้องเป็นคู่อยู่เนาะมีบอลเซนเซาลกิงคัม บอคำสาวอินบอจิตสาววิน่าพี่น้องเอ้ยหกคนเท่าเนาะอ่าก็เลยได้มาทางนี้แล้วเนาะพอดอีมาแวะเบื้องก่อนพี่น้องเอ้ <c oughs> วยหรือว่ามีฝรั่งหรือว,ว่าต่างประเทศยังก็จะออกมาเที่ยวมานันหลายคนเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสาวบิน่ากับยังไม่เคยได้มาฮะนนะตอนนี้กับ โอ้ยคัมคนอะไรพี่น้องเอ้ยอู่งานก่อนมือนี้ก็ได้มีเกี่ยวเข่าวะเมนอู่งานเกี่ยวเข่าให้ทัพ่อทัพแม่คนเกี่ยวถ่าพี่น้องเอ้ยมือนี้ก็ได้โดยไปเดี๋ยวสามีน้าสีผ้าพี่น้องเพิ่นไปเลาะเบิ้งเนาะไปซมยวน้ำกันเลยพ่่แมพี่น้องเอ้ยมีครูมาหรไป่แฟดด้วยใช่ไหมครับว่าไปี่ช่งเน๊ะเนาะว่าวพี่ช่างเอาเตรียมครูมาจะเจอมอนี่พี่น้องเอ้ยโดยสบายดีพี่น้องเอ้ยพี่ช่างนะ มาใช่เอาโคมมากเพราะเพิ่งในี่ยฮะชวนสามีหน้าหาซองกบกันมาเนี่ยโดยมือวาดนี่ค่อยขุดกบได้ไลายเนาะขุดกบเนาะโดยกมีทางเอฟซีเนาะเพิ่นได้คอมเมนต์กันเข้ามาเนี่ยทั้งพาสามีหน้ามาพี่น้องเลยด้วยนี้นะพาสามีหน้าเพิ่นบุญหดจอดถึงแล้วพี่น้องเลยมาทำนั่งเอ็นเนาะจอดถึงแล้วประชันโดยนี่ก็ใช่คิด อ่ามื้อนี้มีโอกาสมาพอดีนะครับอ่ามาต้อนรับอาณาแม่เนาะแม่ฮักอยู่ต่างประเทศเพิ่นยูเตแขกเนาะก็เลยอ่าทางกับทางเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยแวะมาพี่เลยเนาะแม่นอู่งานวันนึงอู่งานมื้อเียวข้าวันนึงแม่นปสิพาแม่พี่น้องเพิ่นไปเลาะเบิ่งเนาะเนาะพี่น้องเอ้ยกหลายคนหลาย โดยพี่นเลยเจ้าเป็นมือกล่องเลยค่อยเนยยังผ้าเปิดนะโครูหมดอ่ะเนาะยังเว้นอยู่มาใช่มาถูทั้งกูเพิ่นใปีนะปีปีเนาะอ่าตอ้มีปีก็จ้าบ่ให้เข้าได้โอ้ลืมย่องมาหนีมาหนีสามีหน้าคืองามแท้มาหนีพิเศษเนาะอันนี้ก็จะเป็นปีเซบาก็จะเอาเก็บเงินเนาะพี่นเลยได้ปีเด็ก็เข้าไป ไปได้เลยเนาะได้เลยไปสิพี่น้องเลยเดินทางไปน้ำกันกระลุนๆเถอแล้วมื้อนี้สิให้เพิ่นมาคุ้มเลยมื้อนี้พี่น้องเลยเดี๋ยวนี้เน่ยรู้สึกว่าเย็นแฮงพี่น้องเย็นนะบ่บบดนี้เมารถกระพุกระพือพี่น้องเอ้ยทางแจวินยัหนูทำได้เมามาเชิญทางมีนาเพิ่นอนาพระอนาพระเข้าพี่น้องมื้อนี้ mcgong hai phần nọ mềm mềm hai phần ok song khoan bai nọ no, hào luỹ hai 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 à, hai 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 đây hai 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 มาทาเคกมาทาเคกครั้งแรกกันนะงามแหงกี่น้องช่องเส่าพ่นผ้ากันท้ายหูเอาสบายดีสบายดีหนาวนกโอ้เตรียมพ่อมได้บัดอยากกินน้าข่อยได้บัดฮะฮะบอกคำยังไม่เคยมาจเชื่อ เออบัตน,นึงนะทายืนทายืนเด้อโอเคได้หนึง่งสองสาดีรูดูอ่าเออสองสาโอเคสบายดีไปอีกแล้วนั่งอีกหนาวเลยอ่ะอสบายดีหนาวเลยทัางนี้หนาวเลยที่ ดีใจยี่บ้าไหนี่เมื่อเดียวต้องขอบุญขอบคุณให้ทางวันสามีอย่างดีเด้อเมื่อนี่เด้อท่ทยให้กันดีกันกันเลยได้ได้ได้อด้วยเเดี๋ยวจับได้ได้ไหุก่อนพี่น้องเลยโดยพี่น้อยตอนนี้อ่า สาวกินงข่ำเพิ่นถ่ายรูปพี่น้องเลยเพเอกก็นางเอกนีงามเเนาะยังยังไม่ทาเนาะเฮ้ยน้ำตกเนาะพี่น้องเลยเดี๋จะมีอ่ะคันใดเนาะคันใดลงน้ำแน่เนาะพี่น้องเลยโดยเนาะเดี๋ยวไทยรูปก่อนพี่น้องเลยเก็บภาพไว้ลึกๆเนาะโดย Áo, đi đâu sao phân Bỏ sen bỏ chắp con là phát nha bỏ gì đèn Tay Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ

Tôi bờ nào à. Tony ngam đây ừ. xuống năm tốc đấy nè à. Mà khăm cả nhau một khơi mà Chưa được in cả một khơi mà บอแสนพาไปทุกนั่นได้เด้อตับืนบอลเทิงๆน่ะอ่าพาเพื่นพี่น้องใส่คุมเลยใส่คุ้มเลยฮะเอาอบเอาอะไรให้ขอยใจบออ๋อจีไรอใช่ไหมเนยได้ยังาใส่พี่อนเพื่นเอออ่าบอคำ หินแนวน่ะอ่าหินแนวจะชิบาเฮดมันชงหินแนวน่ะหินงอกได้ฮะพอบุญทอมีโคมพี่น้องเลยเขาได้ทำแล้วสามีน้านำเสนอได้เลยมาหนึ่งนี่ดอกไฟไม่ทำไม่ทำ บมบมงปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนมาหนึงนไหลงมึงอาจะมาบรรยากาศมันเนาะอ่ะเอาบ่เจ้ากันไ,ได้ยดอเนาะได้บ่เอาให้คุ้มเลยมันนี่เนาะหนึ่งสองหนึ่งสองฮ่งงาไปมันนี่พี่รองเกเต็มที่มันนี่ต็มเต้เขาได้ทำได้ได,ดีไรพื้นทำได้ด้หนิเด้ คนให้จับก้อนหัวก้อนหินออกไปได้ของเร่ของแม่สามีนะโอ้โหไปกองอยู่รอบูมันมีบนบนกุ้งพุ่นมีอยู่อยู่กุ้งพุ่นอยู่กุ้งพุ่นไปพุ่นมันมันงามงามพุ่นนะมาเนาะ

คนอยู่ไหนนี no. uh, Mother, oh, cool. ain. mm ่เนาะคนอยไหนกูไปไปเด้เด้จ้รงเหยอกันไดเด้อี่เจ้าก็จะนั่นนี่น่ยเนาะอ่าใส่ในเด้อ็จัไดีเมื่อยปะเออเจ้า จะมีนะเปไดไหมปไดไหมปไหมเออันท่เ่อา้นน้าองนะตต่อามว่าันจะไต่ไปมาทางนี้ได้เออป้าบคำเปิดเนาะเจงขนาดเจงขนาดเออห็นห็นอยอ่า <cười> <cười> uhm. nhàm. Nhàm uhm. đây. Đây. Quân phần cháy nó ngam bằng nhàm Ừ Đó, cái Xong phần có trang nát. nó Chắc chi cô hà phù đây Phụn, cái cái hiên cháu Anh ăn phần đơ เหนปะไปสอมคนอยูู่่ไปเดี๋่เดี๋ยวลอายบงด้อกล่องเามามันหนเนาะพุ่นพุ่นไปพุ่นไปพุ่นคอยจะให้ทีเจ้าขึ้นไปทั้งนี้นะก่อยเชียบานีเดือมตาพิ่นนี่หนีนะดูกเน่องานะเดือมแทน้ อากะดีมืดคักเน,ะนะาะชาเนาะจะแขงแรกจะไปให้สุดพี่น้องเลยยแ่งไปสุด,สดชื่อ,อตเต้นบอกจนมอกเลโคตรเลยต่นเต้นเ <c oughs> จา้ากยอว่ารัดค่อยไลยเนาะอไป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 ทางหน้า <ไป S 2> พ่นบ<อ>่ ทั้งนั่นแหละไปไปเสวาจังไรล่ะพี่เหลยงเลยฮะโบนำมาแต่ผู้คุณได้ผู้แม่คน้อนเลยเนาะแมเคยเห็นแต่ในโัวสัพท์คิดบจิตคลิปทิ้งานคุณไปไปเลียงกน่าก้อนหินอยู่ผู้แมน ตามไปตามไปเนาะม่เท่อ๋อนี่อ้นี่ออืมเนีก่อนขีนเลี้ยงบ่ือว่าไปเลี้ยงพ่นบ่ปูปูดูน่ะออเจ้าพนพ่นเป็นแท่นนี่เนาะ เด็กผ,ผุ้ผุนอยู่ผุนเออลำพัดลวงเขาทาเลยพี่น้องมานีเพอขึ้นนะนะพาครอบครัวมาเที่ยวพี่น้องเอ้ยน้องเานี่แกเห็นว่าเขาเจ้าเขียนน้ำรั่วเขียนไปบดน้ำมา่นั่นน,น่ะเห็นบ่าม่เส,สือมีเสือเจ้ไม่ก้อนขีดเห็นว่าขีดนะ à cho, ô ô ô sao, nè, nè nè ghi con kiểu ghi hìn theo, à, chắc sihan, nè nè, con con khỉ, bộ hiện lại đấy bộ này. ให้ผู้เพิ่นหันมานี่แหละพากันกองกองอยู่นี่ไเลยนะอ่ากองกันกองไปคือเพิ่นนี่แดนนี่เห็นบะนี่เนาะนั่นว่าว่าเจ้าต้องกองตทหารว่าต้องกองเพิ่นอ่ากองตทหารอืมกองไปเลยเออนั่นแหละนี่นี่กองอยู่พุ่นี่อ่ะฮึบอ้าว เพิ่นพาเออได้บ่เออกองชองกันก็ได้ชองขามันดีบ่เดียงกันชองขานเออขึ้นไปเลยเออแรกๆหนึ่งกระมาสิได้อ้ยได้กินอยู่ดิสามมันก็ได้เลยเดียงเออลำรวยลำรวยตั้งใจหาเงินึงลำรวยก็ได้เนาะฮ่าจ้ะ เออชงชามันก็ได้ดอกมาสิไทยให้มัโอ๊ยเป็นนี่กืองามอยู่นี่เอ้าสิไทยให้มัเอาบรรยากาศแบบนี้ได้เด้อหนึ่งสองหนึ่งสองซ้ำโป้ยเฮ้ยอะก็เห็นนี่แหละเนาะุงาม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  บม่ถ่ายถ่ายทรงเท่าพคนโด่งอะไรเงี้ยทำนางเงินโอ้นี่นี่นี่เออภาพนี่ภาพนี่โอ้ยเบิ้งเออนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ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 หน่วยไหนมาเด้อหน่วยไหนมาหนึ่งสองโอเคงามเลยนี่เป็นยังไงมานี่ตื่นเต้นดีมุกดีใจลายยืมไร โอ้ได้แห้วแล้ฮะเิงเขาหรือว่าตัวหยดหน่งผุนผุนกระชังเอยพุนคือเท้นี่เนาะงปเจอกันเนาะวันนี้เจอนเา

เย็นอะไรโอ้ยเย็นอยู่นเย็นะเย็นเลยเย็นป่ะเย็นนะครูดิทางขึ้นอันนี้ไฟให้อันนี้คือเส้นทางที่เด็นั่งเนาะเด็กพี่น้องเยเส้นทางที่เนาะอ๋อดีเด็ดดีเด็ดเฉพาะเย็นเนาะแล้วจะขึ้นไปเท่าไหร่ดินี่หมอแมนขึ้นอ้วยเท่านะเออฮะ ตามาต่มาตัวหนึ่งเด้อเดี๋ยวข่อยสีถ่ายให้ท่านได้ท่าเดี๋ยวข่อยสีบอกให้เจ้ามาอ,อ๋อนี่เด้อพี่น้องเึบมาเด้อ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 สองสามชี้เท่ามางเนมมังเนมแถวนี้นะโอ,อ้ยม,มีบอลมันยับนงบังเฮ้ยมีกามาคือก๊อ ขึ้นมาขึ้นมามาถามมุมก่อนกันนะเด็กๆคนเห็ดทางเข่าขึ้นไปเลยนะทางขึ้นมาเลยข้าเขงเด็กแมน ครั้งแรกในชีวิตในชีวิตจากที่บอกบ่เคยมาก็ได้มาพี่น้องเลยเคยมาแบบนี้เนาะมาจาอยู่ในช่วงนี้ด้วยชีไทยพูดหายไหมยิงในปะได้ได้ได้เนาะมามาชีไทยพูดหาเด้อยิงได้บ่ยิงกันนะเออนี่ได้นี่ได้เออมาเด้อเาพี่น้องเลยเียวไปใน่ถ่ายแถวกินข้ามผุน ไปนังชาวอินเขินเลยขึ้นเก่งข้้อวเลยเนาะจังขวาตาขข้นไปเลยคุณทางนั้นพี่น้องเลยคุณมาถาวูจัตรีคุณทางนั้นไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นไปเลยเหล่มเย่อนไปบ๊ค่ะชุ่งเนาะสุงสุ

มินหัวม่าลงใช่ไหมไลงด้อยู่นี่แล้วชมบรรยากาศชูงๆนี่แล้วถ้าคุณจะว่าน้ำคุณเลงช่อูงแล้วใส่ไม่ใส่ไม่ได้สิเปลนลุ่มเลยหยาดถึงได้คือัน พอแล้วพอแล้วเมาพี่ยังยืนคมอยู่เนาะเยอะเนาะอ๋อยูนี่เป็นมองโดดสลิงที่นี่นะเนๆดวะีพยยโดดสลิงอยู่บหโอ้ยขนาดเนี้ยมลุกไปทีอันน้เมานนจ้อเป็นวินเัดู่าที่เดขึ้นมาึงแล้วเ้มันจะมีพกเปอยอยู่ฮั่น ต้องไปหันนะนี่พูดาเียวเนี่ยฮจุงแจวเกลับไปต้นใมันเลยนต้นใม้งดีเนาะบอลเทาอยู่นี่สูงเตอ่นี่ไปกับมิมอยู่เยบหยบวงนี่ครับหย็บคานมาหนี่ยับคานนี่ยโอ้ยมันกับองครับน้ำหนักได้อยู่ ย่านว่าอนนั้นว่าโดิริงเนาะย่านในคำโดดสิริงดิอ๋อนั่งบ่อได้แล้วขึ้นมาสิริงนยมึงไงอากาศอยู่ในถ้ำับอยู่ในอยู่นอกมีคนละเรื่องเลยคนละเรื่อง อันนี้เข้าไปในนี่เป็นลักษณะเย็นแบบคืออายน้ำแข็งเขาเปิดตู้เย็นอ่ะพอเขาออกมานอกพี่ได้บอกพอคนละเรื่องเลยอันนี้เส้นทางที่หนึ่งได้หนิยังชิมมีโตอีกโอ้ยกิมเฮงไปหลายหลายเด้อไปสับไปเนาะลงลงลงยังบุดชุดได้หน่เนาะป้อทงพุูดอีกอเ่ะไปให้ได้เลยน่าจะเลาะให้สุดเลยเนาะไหวป้ชาวอินไหวยังป้ sự tài sao đây mau lột nè đi đi đấy tranh nhám này đấy bà nhìn đấy này chuẩn rồi nó này luôn đấy đấy này không có chơi này chơi không bố này chơi không chơi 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 này chơi này chơi không chơi này chơi không chơi này chơi không chơi này chơi พูดๆถ่าไปถ่ายพ่นยังมีบนให้ไทายอะไรอยู่เอตามไปเลยคลิปน oui. ี้บึงในคลิปของทั้งสามีนาเพื่อนผนองเพื่อนบไร้มาเต้ใจายตอน่ายอน้งเนะน้ำมันาังเนอะค่อยไปค่อยมาปากในเด้อสามีนากับสาวอินเดอร์เหื่อยบะ

สองโมงโอ้ยยังไหลทังไปตัวซับแต่พอที่ถุงออกมานำเลยวะมาไปหาเหรเอาออามาใส่เว้ยเหราตอนกลางคืนเนียดื้อหมกใหรอปิดเอาเบิ้งน้ำกันพี่น้องเลยเบิ้งน้ำกันอย่าเงี้ย เนี่ยเจ๋งนะเอาเป็นขั้นตอนก็ได้พี่น้องเนอะเอาเล่นนี่บ่เออซาพี่น้องเนาะแบบเนี่ยเป็นกำกันพ่อยน้อยไปเนาะจบบ่เดี๋ยวว่าอยงไหนต่อยังไงเด้จบไปก่อนเนาะจบไปก่อนป้าซาพี่รองเลยเนาะหาลอติดตามรับชมคลิปต่อไปพี่รองเลยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องโดย